สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ถือว่า เป็นเรื่องงามดีที่จะมาเล่น Roblox คือ เอาจริงอ่ะวันอาทิตย์ก็จะเล่น Roblox แต่ว่ามันมันมันไม่มีเวลาเลยครับผม เพราะว่าวันอังคารคือวันสุดท้ายผมจะเล่นสามคลิปเดียวกัน ก็จะเป็นเมื่อคือว่าหนึ่งวันผมจะอัดเรียนเรียนสามคลิปเลยก็คือ Roblox ใช่ไหมแล้วก็จบคลิป Roblox จะไป Dungeon Quest Dungeon Quest จบก็จะไป Super Bear นี่คือหนึ่งวันนะหนึ่งวันเพราะรวมกันเลย เพราะไม่มีเวลาเลยเนาะโอเค วันนี้ไม่ต้องถามว่า Roblox เล่น map อะไรนะครับ คือ map คือ Team Fortress สองนะ ซึ่ง แบบนี้ก็ไปหามาได้ก็แค่คุณคือ คือคุณพิมพ์ว่าทีมปราสาทสองครับ ไม่เอาภาษาอังกฤษไม่เอาเอาแค่ทีมปราสาทสองแบบภาษาไทยด้วย โอเค ขออนุญาตขออนุญาตเลือกตัวนะครับ ผมเป็น scout ก่อนแล้วกัน โอเค แพ้ด้วย แพ้ได้ไง โอเค เห็นไหมเนี่ยทุกคนเนี่ย เข้ามาวางอะไรตรงนี้เนี่ยเขาไม่มีสมองกันเลยมั้ยเนี่ย มันเราแพ้แล้วไม่ใช่เหรอ คุณล้มเหลวเนี่ย คือมันบั๊กหรือเปล่า โอ้โหโอ้ โหโหมันบั๊กมันบั๊ก ยิงให้ยิงนะ เราต้องออกไปไม่ได้เลยดิอย่างงี้ อ่า ไปก่อนเป็น spy แล้วกัน spy เนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่โกงขึ้นชื่อด้วยการปลอมตัวแล้วฆ่าดักหลัง คือเราต้องหยิบมีดเข้าไปแทงหลังครับแล้วเราต้องปลอมตัว ปลอมตัวก่อน ปลอมเป็น soldier ไอ้ไอ้แขนนี่มันต้องสงสัยนะครับ ไม่รู้ว่าคือไง ช่วยด้วยช่วยด้วยโอเค ลืมลืมพูดลืมพูดลืมบรรยาย ตอนแรกว่าไม่มีอะไร ว่ามันดักฆ่าผมจะตายแล้ว เฮ้ยผมเจอตัวเองด้วย เจอตัวเองแล้วผมเจอทุกคนผมเจอตัวเอง ผมเขาไม่รู้ว่าผมเป็น spy เออตาย เก้าเก้าวีแล้วเนาะ โอ้ โอ้แบตก็จะหมดคลิปก็ต้องอัดโอ้ที่ชาร์จหลุดเยอะ แป๊บนึงนะทุกคน เออผมไปเห็นไปไปดูคอมเมนต์ในคลิป Free Fire มาเมื่อกี้ ไม่รู้ใครทุกคนมันด่าผมไก่เฉย เออไปไม่ได้แล้วอะครับ เมื่อเราจะแพ้ไหมเนี่ย มันมีโอกาสแพ้สูงมากเลยอะ เราออกไปเขาไปหาเขาไม่ได้เลยครับ เยซูไปเยซู เอาเรื่องของมันนี่ ไปดูแล้วกัน โอ้ยากอยู่นะออกไปไม่เข้าไปหาเขาไม่ได้เลยอะ ปืนไพโลกับปืนจ่าย <coughs> อ่าปืนจ่ายน้ำมัน มันเหมือนปืนจ่ายน้ำมันเหมือนคนจ่ายเบนซินเนี่ย เอาไปไม่ได้จริงๆเนี่ย โอ้ย อ๋อทีมเรานี่หว่า ยิงมันยับ ไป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  ไปคนไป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  ชั่วชั่ว เข็มเข็มเข็มเอ้ยไป นี่ทีมเรา ใช่ใช่พูดทางยึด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 เนี่ย เฮ้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮียทีมสีฟ้าไฮเปอร์ซิโล เอาไปชื่อผมมันปลอมเป็นผมทำไมวะ นี่ตัวจริงอยู่ด้านหน้าเว้ย เคยดูแต่แชมป์เคยดูเอนจิเนียร์ป่ะ เขาติดไฟอยู่ มีหมด ไม่รู้ว่าเพิ่งเข้ามาเล่น โอเค เก็บตัวเก็บตัวไปก่อน เนี่ย ไปวาง แล้วก็เป็นเงินอ่ะสร้างผิดที่ สร้างตรงไหนดูไม่ค่อยมีตรงไหนที่มันดีๆแล้วอ่ะ มีสองทางเขาบุกแล้ว แล้วเข้ามาเข้ามา เร็วเร็ว เราอาจจะแพ้ก็ได้นะ คิดว่าเรามีโอกาสแพ้สูง แต่เขาอาจจะ เดี๋ยวก่อนเร็ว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  เฮ้ยเขาบุกมาไวอ่ะ เดียวเลยนะ เราไม่เก่งเท่าไหร่ เราจะพังไม่ได้ ไฟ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  สร้างกลางสนามรบสร้างกลางสนามรบทุกคน นี่ สร้างกลางสนามรบ โอ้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  เกือบตาย ไม่ต้องส่งตรงนี้ก็ได้นะ ให้มันวางเหมือนแหละจนไม่พังอ่ะ เออเออเออยิงได้อยู่เอ้ยได้หนึ่งคิว ดีอยู่ดีอยู่ แล้วสิ่งที่ตายก็วางอย่างนี้ดีกว่า ตรงนี้มันเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ มันไม่เปิด เขามาไม่ได้เนี่ย ตีตีตี โดนไม่ต้องสงสัยท่านะท่าจะเป็นแปลกๆนะ เนี่ยตีโดนแล้ว เร็ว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  โอเคมาล่างสองล่างสอง ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น สอง โอเคเดี๋ยวลดเสียงก่อนลดเสียงก่อน เดี๋ยวผมกลัวติดลิขสิทธิ์ละโอเคเริ่มเริ่มเห็นลิขสิทธิ์แล้วเริ่มน่ากลัว ตอนแรกยังไม่รู้ว่าผมเสียงดังขนาดในคลิปไง เราจะเพิ่มนี้ไว้นิดนึง เพื่อไม่ให้เสียงดังจนเกินไป เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ผมยืนหนักเลยผมยืนเป็นปราการเลย เริ่มถอยเริ่มถอย เอาแล้วเฮ้ย แก sniper อยู่ อ้อไม่จอมไปพูดอะไรเยอะแยะ ตีประแจก่อน ทับเปอร์ทีมทับเปอร์ทีม เฮ้ยเรียบร้อยมาแล้ว แน่ใจ โอเคเขามีโอกาสสูงที่จะเข้ามาไม่ได้เพราะผมเป็นว่าเลเวลสามแล้ว ส่วนนี้อะไรนะ อะไรเงี้ย ช่างเถอะ ว่าเราจะบุกแมปได้เท่าไหร่เดี๋ยว ว้าโดนตายผมไม่น่าไปกดเมื่อกี้เลย เอาแล้วผมไปกดทำลายเหรอโอ้ย แพ้แล้วมันน่าไปกดทำลายอ่ะหรือเปล่ามันโดนทำลายเอง ไม่รู้โอเคแต่ว่า ทำลายแล้วไปกดรีโอเค เดี๋ยวของ ตั้นก็ไม่น่าจะ โอ้ไงดีวะ มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโปโป ผมเจอโปเจอโป โอ้โป โอ้ทุกคน แพ้นี้แหละเพราะเจอโปแพ้แล้วล่ะ เอาที่ทุกคนเจอโปนี่ก็แพ้แล้วนะ เชื่อไหมนี่สิบสองนาทีนั่นแหละเจอโปก็แพ้ โอเคขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ เนี่ยเนี่ยให้ดูชื่อด้วยอ่ะดูชื่อ นี่แต่งตัวนี้นะ นี่แต่งตัวนี้นะ นี่ครับผม นี่แต่งตัวอย่างนี้ประมาณนี้ ชื่อก็ชื่อก็จะประมาณนี้นี่ H Y P E R เดี๋ยวดูโปรไฟล์ นี่ประมาณนี้นะครับทุกคน กดหยุดได้นะ กดหยุดได้นะ กดหยุดก่อนก่อน โอเคคลิปขออนุญาตคลิปจบแต่เพียงเท่านี้ขออนุญาตไปอัดคลิปต่อไปก่อน สวัสดีครับ